สวัสดีค่ะ ก่อนเริ่มคลิปนี้ อุ้มจะขอมาชี้แจงว่าอุ้มไม่ได้เรียนจบทางด้านการตัดต่อ หรือมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกล้องหรือคอมพิวเตอร์แบบลึกซึ้ง ในคลิปต่อไปนี้เป็นประสบการณ์การใช้งานของอุ้มและสิ่งที่เจอจากการใช้งานมา หากผิดพลาดประการใดมาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ มีเพื่อนๆหลายคนถามจากใน ไอ จี นะคะว่าอุ้มมาใช้อุปกรณ์อะไรในการทำคลิปบ้าง เราเริ่มต้นจากโจทย์ที่ว่าเราต้องลงมือเองและทำคลิปเอง เราก็จะใช้กล้องขาตั้งกล้อง ไมค์และคอมพิวเตอร์ในการตัด แต่ช่วงหลังเราก็มาใช้มือถือถ่าย เพราะว่าง่ายกว่า แต่ว่าภาพที่ได้ไม่ค่อยถูกใจทางเรา อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ เราเลยอยากลองถ่ายด้วยกล้องแล้วก็ตัดใน iPad ดู เพราะเราเห็นหลายคนอะตัดใน iPad ได้ ปกติเราต้องย้ายคลิปลงใน iPad ด้วยการ AirDrop ซึ่งเราอยากหาวิธีง่ายๆ เลยไปสั่ง card reader มาโอนไฟล์ สรุปโอนไม่ได้ เพราะว่าขนาดไฟล์อะใหญ่เกินไป ต้อง record วิดีโอเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะคะ ถึงจะย้ายได้ เราก็รู้นะว่าคุณภาพไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ อ่ะ มันก็สู้กับไอตัวมาตรฐานที่กล้องกำหนดมาให้ไม่ได้ แต่อันนี้ทำเพื่อความสะดวกของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าโปรแกรมตัดต่อ ซึ่งอุ้มใช้เป็นแอปโลนะคะ เป็นแอปเสียเงินครั้งเดียวนะ ตัดเสร็จเราจะไปทำ label น่ารักน่ารัก เป็นปกคลิปด้วยแอป Studio แอปนี้ฟรีนะคะ มีฟอนต์ให้เลือกเยอะด้วย หลังจากทำ label เสร็จแล้ว ก็เซฟแล้วก็ไปใส่ในแอปโลได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กด subscribe ได้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย